Welcome to Lego World โซนแรกเป็นวงออเคสตรา โซนถัดมาเป็นห้องซ้อมดนตรี ส่วนโซนนี้คือโซนไอ้หยังวะ ช่างมันละกัน โอ้ห้องสักก็มีเหรอ โซนสุดท้ายเป็นโซนหิมะ นี่มันเตาแก๊สแบบใดอีก ข้อดีคือมันมีแท่นวางภาชนะที่สามารถหมุนได้ แต่ข้อเสียคือใช้เวลาจุดไฟนานนิดนึง เพราะต้องจุดไฟทีละแถวทีละแถว เอามาใช้จี่แป้งเหรอ โอ้โห ไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ยกิจกรรมนี้ ต้องอาศัยความสามัคคี ความเป็นน้ำเหนียวใจดึง เอ้ย น้ำหนึ่งใจเดียว อย่างยิ่ง เพราะไม่ใช่แค่ต้องช่วยกันเดาะลูกเทนนิส แต่ต้องเดาะพร้อมกับเคลื่อนย้ายไปยังจุดหมาย ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนกันด้วย ภาพวาดระบายสีหัวฟักทอง Jack O'Lantern สุดเท่ โดยการละเลงสีส้มลงไป แล้วใช้ปากกาดำวาดตัดเส้น และเพิ่มมิติด้วยปากกาสีขาว เฉียบ ไปชมงานลาเต้อาร์ตที่ advance ไปอีกขั้นกันครับ เพราะว่ามีการเล่นสีเล่นสันด้วย ราวกับวาดภาพระบายสีบนกระดาษยังไงอย่างนั้น แต่นี่วาดบนกาแฟ ว่าแต่มันกินได้จริง ๆ ใช่ไหมอะกระต่ายกระดาษดุกดิกดกแดก ขั้นตอนแรกนำกระดาษที่ตัดเป็นแผ่นยาวแบบนี้มาทับพับกันไปมา จนเป็นสปริง จากนั้นก็ตัดกระดาษมาทำเป็นหัวหูแขนขา เติมหน้าเติมตาเข้าไป มองแวบแรกนึกว่าเป็นโรงงานผลิตฟิล์มหน้าจอมือถือ แต่ไม่ใช่นะครับ มันเป็นอะไหล่หน้าจอมือถือเลยแหละ ไปชมการทำงานของเครื่องจักรพับกล่องกันครับ เพลินอุลากายาชื่น ที่น็อตตัวเมียมันเยอะแบบนี้เป็นเพราะน็อตตัวเมียออกลูกก็เป็นตัวเมียอยู่ไปไม่นานออกลูกออกหลานก็เป็นตัวเมีย อุ้ยรถถังน้อยบังคับ มีแสงไฟวิบวับวิบวับด้วย เฮ้ย จังหวะเมื่อกี้เหมือนรถถังมันกระโดดเลยอะน่าหามาเล่นแกล้งแมวแฮะ คันจักบาทเนาะ เอ้า <laughs> นึกว่าถอดหน้ากากสไปเดอร์แมนวางไว้สวมอยู่เหรอ ไม้อะไรเนี่ย มันแดงได้แดงดีสีไม่ตก มองผ่านๆเหมือนเนื้อสัตว์เนื้อวัวเลยอะไอตรงเส้นขาวๆบนไม้นี่เหมือนมันแทรกเลย โอ้โห เช็ดลู่โคตร genius ใช้แฟลชมือถือล่อแมลงออกจากหลอดไฟในบ้าน ล่อให้มาที่ไฟส่องถนน แม่ ผมเลยอยากจะหารางวัลอะไรสักอย่างให้ชายผู้นี้เสียจริง พืชอีหยังวะ คล้ายๆสตอเลยครับ แต่เม็ดใหญ่กว่ามากๆ มาดูข้างในกันครับว่าจะเป็นยังไง อือหือ ไม่ใช่สตอหรอก น่าจะสบู่มากกว่า แม่เจ้าเป็นเครื่องบดไม้ที่โหดชิไหมาทางด้านหน้าด้านข้างเลย ไปดูเขาเทพื้นปูนเพื่อปิดร่องบนพื้นปูนกันครับ ว่าแต่พี่สองคนนี้เขามีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า เห็นมาไก่เกลี่ยกันใหญ่เลย บ้าบอคอหอยพอกคนละไก่เกลี่ยกันแล้ว มันเป็นหอกจำลองหอกขนาดเล็กนะครับ แต่ใบหอกนี่คมกริบเหมือนมีดเหมือนหอกจริง ๆ นอกจากจะมีหอกแล้วก็ยังมีทวนอีกด้วย งานสวยเหมาะแก่การสะสม นี่คือเมจิกซากุระเป็นของเล่นที่มีมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ วิธีเล่นก็แค่ เอาต้นไม้ใส่ในถาด เทน้ำยาวิทยาศาสตร์ลงไป เพียงเท่านี้ดอกซากุระก็จะเบ่งบานเต็มต้น โลหะชิ้นนี้จะถูกกลึงออกมาเป็นรูปทรงแบบไหนกัน โอ้ ตรงส่วนด้านบนคล้ายๆลูกบิดประตูเลย แต่พอดูรวมๆแล้วมันคล้ายกับตัวหมากรุกสากลเลยแฮะ นี่ไม่ใช่รอยสักสปันบ๊อบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นรูปสปันบ๊อบที่อยู่บนกระดาษอีกที ให้ตายเถอะ เหมือนเอากระดาษที่มีรูปสปันบ๊อบมาติดไว้ที่แขนเลย ไม่ว่าจะมองยังไงก็เป็นสามมิติ คนสักจะเทพไปไหน มองแวบแรกนึกว่ายาน ยู เอฟ โอ ซะอีกทรงอย่างได้เลย มันเป็นห้องนอนแบบน็อกดาวน์ที่มีรูปทรงเป็นทรงกระบอก พื้นที่ด้านในกว้างใช้ได้เลย มองจากข้างนอกเหมือนไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ห้องน้ำดูดีเวอร์ ใช้มีดเหล็กร้อน ตัดซี่ หวีเสนียด พูดถึงหวีเสนียดแล้ว ใครเป็นคนตั้งชื่อนี้ครับเนี่ยอยากรู้จริงๆ พอฟังแล้วรู้สึกไม่อยากจะหยิบจับไอ้หวีนี่เลยอะ <laughs> อือหือตัดซะลืมไปเลยว่าเคยเป็นหวี รถอะไรกันนี่ ด้านหน้ามันมีเหมือนลูกกลิ้งที่ติดตั้งแท่งเหล็กไว้ด้วย เอาไว้ทิ่มลงไปในดิน อ๋อ เป็นรถพรวนดินใช่ไหมนี่ ที่เห็นอยู่นี้เขาไม่ได้เอาเทปกาวทั่วไปมาปั้นลูกบอลนะครับ แต่มันเป็นเทปกาวที่เรียกว่าสไลม์เทปนะครับ ไม่ได้เอาไว้ใช้ติดของ แต่เอาไว้ใช้ปั้นลูกบอลสไลม์ นี่มันคือขนมอะไรใครทราบบ้างครับ ไม่น่าใช่ไอศครีมนะครับ แต่น่าจะมีวุ้นกับถั่วแดงด้วย ด้านบนท็อปปิ้งด้วยขนมดังโง่เสียบไม้เหรอ โรยผงชาเขียวอีกแน่ กล้วยเสียบไม้ก็มี ไปดูเขาตอกเสาไม้ไผ่ ลงไปในพื้นดินใต้น้ำกันครับ จะเอาไว้ขึงตะข่ายกั้นปลาจับปลาหรือเปล่า เราจะมาแกะวุ้นที่ทำเสร็จแล้วออกจากแม่พิมพ์นี้กัน พร้อมหรือยัง สาม สอง หนึ่ง ฟัมโลด อุ๊ย ลุ้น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  โอ้ว้าว อือหือ เฉือนหนังออกซะเยอะเลยอะเห็นแล้วก็แอบเสียดาย ว่าแต่แผ่นหนังนี้เขาแกะลวดลายเองเหรอ โคตรจะปราณีตเลย เหมือนจะทำเป็นเบาะนั่งอะไรสักอย่างนะ เป็นการใช้ไม้ตีต้นไม้นะครับ เพื่อให้ต้นไม้นั้นมันเชื่อฟัง ถุยไม่ใช่ น่าจะตีเพื่อให้ใบที่แห้งมันหลุดออกมั้ง แม่เจ้า นั่นคือดอกไม้ไฟจริงๆใช่ไหม อือหือ ตะกรานตาเป็นบ้าเป็นหลัง งามจริงงามจัง นี่ส่องผ่านอะไรครับเนี่ย ขวดแก้วหรือเปล่า การขันสกรูจำนวนมากๆจะง่ายขึ้นทันที เมื่อใช้สิ่งนี้ หัวต่อสว่านสำหรับยิงสกรูแบบสายพาน ไปดูการทำงานของเครื่องทำความสะอาดพรมแบบครบวงจรกันครับ พรมค่อยๆถูกดูดเข้าไปในเครื่อง ราวกับกระดาษที่ถูกดูดเข้าไปในเครื่องปริ้นก็มีปาน เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแห้งทันทีเลยอะบ้านา อันนี้เป็นขั้นตอนของการจัดทรงชิ้นไม้นะครับ ให้มันตั้งขึ้นและกลิ้งไปตามราง ก่อนที่จะถูกส่งมากลึง ลักษณะของชิ้นไม้กลมที่โค้งมนแบบนี้ เดาว่าน่าจะเป็นการผลิตตัวหมากรุกจีนนะครับ ผมไม่ชอบไอศครีมรสนี้เลยอ่ะ มันทำให้รู้สึกเจ็บแปลบ เพราะมันคือไอศครีมรสชาเสียว เสียวแปลบเลย แฮ่ แฮ่เขามีแต่ชาเขียว โอ้ น่าจะเป็นตู้รับฝากของอัตโนมัตินะครับ เหมือนล็อกบล็อกอะว่าแต่เขาไม่ติดเลขตู้ให้สักหน่อยเหรอ ถ้าผมเอาของมาฝากผมอาจจะจำไม่ได้นะ ว่าอยู่ช่องไหน คงต้องรอให้ฝาตู้มันเปิดออกให้ถึงจะรู้ น่าจะเป็นการชุบแข็งใบมีดนะครับ โดยการลนไฟที่ใบมีด พอร้อนจัดๆแล้วก็ไปจุ่มน้ำ ไปดูเครื่องจักรดัดลวดทำเป็นสปริงดึงกันครับ อย่างนี้ก็ดีเลยสิ ถ้าทำเสร็จแล้วขอหนึ่งอันได้ไหมครับ จะเอามาทาผิวบำรุงผิวซะหน่อย ถุยน้ำมันสปริงซอง มุกนี้โคตรดักแก่ This is a potato จะนานี้หั่นมันฝรั่งเป็นแท่งๆ ภายในพริบตาเองอะโคตรเร็ว แถมไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยด้วย ว่าแต่เขาไม่ปอกเปลือกก่อนเหรอครับ อาอากิซิมิดา เครื่องยนต์กลไกด้านในของสว่านไฟฟ้า มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ตายตาหลับแล้วกู ใส่จระบีหล่อลื่นเข้าไปเยอะมากๆ What is that? Oh my แลนตา นี่มันใช่การหล่อขึ้นรูปโลหะหรือเปล่าครับ เอาฝาน้ำอัดลมมา adapt ทำเป็นที่กระเทาะเปลือกเกาลัดงั้นหรือ คือเข้าท่าแฮะ โอ้โห การจะมาเป็นสาวเสิร์ฟเบียร์ที่นี่ได้ต้องแข็งแรงมากๆเลยนะครับเนี่ย ยกแก้วเบียร์ทีน่าจะมี ห้าหก โล เรียกได้ว่าทำงานนี้นี่ไม่ต้องไปยก weight อีกเลยครับ กล้ามแขนแน่นแน่นอน อันนี้โคตรเจ๋งอ่ะเขาเอาโมเดลโงกุลเบ่งพลัง มาเสียบกับเข็มปล่อยกระแสไฟฟ้าที่ mini Tesla coil ทำให้ตัวโงกุลมีกระแสไฟฟ้าออกมา ราวกับเป็น ซี จี ยังไงอย่างนั้น นี่มันก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างไม้กางเขน เฮ้บูมแมลงสิ อื้อหือไกลสุดสายตา ว้าว บินกลับมา เข้านิ้วเป๊ะเลย แม่นกรึ้น โอ้โอ้ my god ตัวไรมันอยู่ใต้ไส้บุบบุบบับใหญ่เลย และตัวอย่างใหญ่แต่เดี๋ยวนะทำไมไอตัวนี้มันดูคุ้นหน้าคุ้นตาจัง อ๋อ มันคือตัวส่งติงนี่เอง ถุย ไปดูวิธีการลวกไข่แบบใหม่กันครับ โดยการนำไม้มาปักที่กลางไข่แดง แล้วเทน้ำร้อนลงไปในไข่ โดยการให้ไหลผ่านไม้ไป ก็จะได้ไข่ลวกที่แปลกใหม่ไม่เหมือนไข่ ขาวโพลนไปเบิด งงอ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้คือเอาแผ่นเงินเปลวมา ทาสีเพื่อทำให้ดูเหมือนแผ่นทองคำเปลว เหรอ I don't understand แน่ แค่ดูเครื่องจักรทำการพับขอบกระดาษทั้งสองด้านมาชนกัน ก็ทำให้ฉันฟินได้หรือ เจ๋งสะบัดเขาเอาแท่งแม่เหล็กมาเรียงกันเป็นแถวทั้งสองด้าน ให้แม่เหล็กทั้งสองฝั่งช่วยกันผลักแม่เหล็กตรงกลางทำให้แม่เหล็กกลมลอยอยู่ระหว่างกลางเหมือนเป็นรางล่องหน พอเห็นแยมโลแล้วผมนึกถึงเพลงนี้เลยครับแยมโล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 ชิ้นโตๆรสหวาน ใช่เหรอวะ ไปดูเครื่องจักรทำการติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ลงบนแผ่นปริ้นกันครับ ไวจ้าด พอเห็นขนมนี้แล้วผมนึกถึงขนมข้าวเกรียบปากหม้อเลยครับ อ๋อ จะแบ่งเป็นสี่ชิ้นนี่เอง ที่กำลังขูดอยู่นั้น มันคือแป้งใช่ไหม แต่ทำไมมันดูคล้ายวุ้นชะมัด แถมสีสันก็ดูน่ากินสะบัด แม่เจ้า ระบบคัดแยกพัสดุเขาอลังการเป็นบ้าเป็นหลัง ดูมันไหลไปตามสายพานเพลินๆ ให้ตายเถอะ มันเหมือนเม็ดบัวที่อยู่ในฝักบัวเลยครับ เหมือนมาก นี่ไม่ใช่แขนของโมเดลไอรอนแมนนะครับ แต่มันคือที่จุดบุหรี่แบบใช้ไฟฟ้า ตรงฝ่ามือมีไฟ blacklight ด้วย ไปชมสุดยอดงานปั้นแก้ว ที่ใครได้เห็น แสดงว่ายังไม่หลับอะดิ แฮ่ ว่าแต่เขาปั้นเป็นอะไรวะ เป็นพานใส่ของหรือเปล่า อะไรไม่รู้แหละ แต่งาม What แทงเข้าไปในพื้นได้ยังไงอ่ะ มันไม่แข็งเหรอ โอ้ปะโถเอ้ย อภิโทอภิถัง นึกว่าพื้นกระเบื้องซะอีก ไม่ใช่ชกกะหก ไม่ใช่ชกกะแปด แต่เป็นการชกกะเจ็ด เช็ดกระจก ปาดปัดปัดปัดปาด เอาซะใสกริ้งราวกับไม่มีกระจกมากลั้นยังไงอย่างนั้น เป็นการทดสอบให้ดูว่าวัตถุสองชิ้นรูปทรงเหมือนกัน แต่หันคนละด้านกัน ฝั่งที่หันด้านมนจะแล่นในน้ำได้เร็วกว่า เนื่องจากมันลดแรงต้านของน้ำได้ดีกว่านั่นเอง อ๋อ มาขายน้ำยาขัดพื้นเหรอครับ ว่าแต่ว่ามีแต่น้ำยาเหรอครับ ไม่มีขนมจีนด้วยเหรอฮึไม่ใช่น้ำยาขนมจีนไอ้บ้า มันสิสะอาดปานใดกันนะ ถ้าเบิงอยู่เน อือหือเหมียนใหม่ ไปชมการล้างรถที่เร็วที่สุดในโลกกันครับ สามารถล้างเสร็จได้ภายในเวลา สิบ วินาที อือหือยังกับขับรถไปคาอยู่ตรงน้ำตกเอราวัณ นี่คือหุ่นยนต์สอนวาดรูป เพียงเอาการ์ดรูปต่างๆที่เขาให้มา สแกนลงไปที่ด้านหน้า หุ่นยนต์ก็จะวาดรูปบนการ์ดนั้นออกมา ไม่ใช่เอาการ์ดยูกิไปสแกนจะให้วาดรูปโบไอไม่ได้นะ อือหือ โอ้โห ชอบท่าเกลี่ยสีพี่เขาชิบเป๋ง เป็นการใช้สว่านไฟฟ้าช่วยม้วนเส้นพลาสติกรัดของเหรอ ใช่ไหมครับ หรือผมมองผิดไป แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือไม้ชนิดหนึ่ง นั่นประดู เมนูนี้มีไอเดียการเสิร์ฟที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเขามีการทำขนมปังปิดถ้วยไว้ด้วย กระบอกไม้ไผ่ช่วยให้สามารถหั่นแป้งได้ง่ายและบางมาก ว้าว เป็นงานกราฟฟิตี้ที่โคตรคูล พอดูผ่านเลนส์แว่นสีแดงก็จะเห็นภาพหนึ่ง แต่พอดูผ่านเลนส์แว่นสีน้ำเงินก็จะเห็นอีกภาพหนึ่ง แล้วถ้ามองผ่านเลนส์ทั้งสองสีพร้อมกันจะเป็นไง ดูเขาทำเหมือนง่ายเลยเนอะ ไอการใช้เหล็กตัดแป้งเป็นเส้นใส่หม้อต้มเนี่ย หนานี้ นี่มันเส้นอะไรกันน่ะ สีออกทองทอง กินได้หรือเปล่า แม่เจ้า อือหือ ตาพร่าเลยอะจ้องแสงเชื่อม ยอกยอกยอก ผมเลยยอมใจคนเชื่อมเหล็กจริงๆนะ ต้องเอาเหล็กมาเชื่อมต่อกันเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นน่ะ ไปชมส่วนหนึ่งของการผลิตน็อตตัวผู้กันครับ ฟินจังเว้ย มีการเอาน็อตไปเคลือบกับไวท์ช็อกโกแลตสีชมพูด้วยแฮะ เออแปลกดี ซุยไปเรื่อย ว้าวซ่า ไม่ใช่แค่หยิบชิปได้เร็วนะครับ แต่เอามาเรียงเป็นวงกลมก็เร็ว โหดสลัด ไปชมการสร้างงานศิลปะสุดอัศจรรย์จากการจุ่มพู่กันสลับไปมากันครับ จุ่มเสร็จไม่พอมีการเขี่ยอีก ช่างเป็นลวดลายที่น่าพิศวงอะไรอย่างนี้หนอ อู้ครับอู้ เฮ้ย พากย์เสียงคนพ่นควันบุหรี่ไฟฟ้า มันก็ยากเหมือนกันนะนี่ นี่น่าจะเป็นชีสบรีนะครับ เป็นชีสนุ่มคลุมด้วยเชื้อราสีขาวที่กินได้ มีรสสัมผัสนุ่ม อุดมไปด้วยแคลเซียมและโปรตีน พูดเป็นตุเป็นตะถ้าผิดนี่หน้าแตกเลยนะ ปาด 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 เทช็อกโกแลตยังกะเทพื้นคอนกรีตน่ะ พอปาดแล้วฟินเฟอร์ ไปดูแขนกลหุ่นยนต์ใส่ยางรถกันครับ เช็ดเค ถึงแม้จะเป็นยางรถคนละแบบคนละขนาดก็ใส่ได้เหรอ ไม่ต้องไปตั้งโปรแกรมใหม่เลย โคตรดี เป็นการม้วนเส้นอะไรหว่า ไม่ใช่ไหมพรมแน่นอน มันคล้ายพวกดินเหนียวดินน้ำมันอะไรเงี้ย ผมว่า เขาใช้นิ้วโป้ง แปะ ป้ายดิน หลากหลายสีลงไปบนแจกันขนาดใหญ่ ป้ายไปป้ายมาดูคล้ายเกล็ดปลาเลย เสร็จแล้วล่ะโอ้ ออโตเค จากที่ผมได้ดูผลงานแกะสลักไม้มามากมายก่ายกอง ผมขอยกให้ผลงานชิ้นนี้ เป็นผลงานที่ผมคิดว่ามันดูสมจริงที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ ซี จี และก็ไม่ใช่คนคอสเพลย์เป็นหุ่นยนต์ด้วยครับ แต่นี่คือหุ่นยนต์ของแท้แน่นอน การเคลื่อนไหวดูเป็นธรรมชาติมากเลย ยิ่งท่าจับสว่านนี่คือเหมือนคนเลยอะ ไปชมผลงานของเครื่องจักรแกะสลักไม้อัตโนมัติกันครับ เอ้า นี่มันไม้คนละชิ้นกัน ไม่ใช่เหรอ นี่ไม่ใช่แค่รถเข็นของนะครับ แต่มันสามารถยกของยกลังขึ้นรถเข็นได้ด้วย ไม่ต้องก้มยกเองให้เสี่ยงหลังดอก เพียงแค่สอดแล้วงัดลังก็จะขึ้นมาอยู่บนรถเข็นทันทีทันใด เดาว่าน่าจะเป็นการประกอบคอยเย็นหรือเปล่า จะเป็นเช่นไรเมื่อใส่แก้วหลอมเหลวลงไปในรถเข็นขนาดมินิ รถเข็นจะละลายหรือไม่ โอ้ ไฟลุกเลย เฮ้ย ก็ดูอาร์ตดีเหมือนกันนะเนี่ย บรรจุเมล็ดทานตะวันลงถุงกระสอบ หึ หึ คุณผู้ชมได้กลิ่นเหม็นอะไรไหมครับ อ๋อ รู้แล้ว เหม็นฟาร์มรักนี่เอง น่ารักกันเหลือเกิน คงจะไม่ได้ลำเลียงถ้วยพลาสติกขึ้นไปด้านบน แล้วก็ปล่อยไหลลงมาตามรางเฉยๆหรอกครับ น่าจะเป็นการนับจำนวนด้วยแหละ เอ้ย ไม่ใช่ถ้วยพลาสติกนี่หว่า แต่เป็นฝาขวดมากกว่า เฮ้ย นี่มันขนมปังกรอบนี่นา เมื่อทำการหมุน fidget spinner รุ่นนี้ด้วยความเร็วสูง แง่งมันก็จะกางออกมา เท่ไหมล่ะ นี่คือเครื่องแบ่งแป้งเป็นก้อนกลมที่เร็วสุดๆไปเลยครับ เพราะว่ามันสามารถแบ่งแป้งได้ถึง ยี่สิบ ก้อนในคราเดียวกัน ง้อ
เฮ้ยพวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน